นักเรียนครับ อันนี้เรามาดู การหาพื้นที่ นะครับของรูปสี่เหลี่ยม นะครับ นะ หายังไงไปได้บ้างนะครับ นักเรียนวันนี้ครูจะสอนสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือนักเรียนฟังนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเรารู้ด้านหนึ่งสมมติว่าด้านนี้ยาวแปดเซนติเมตรทุกด้านมันก็ยาวแปด นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่นะครับ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือด้านคูณด้านดอคูณดอก็คือด้านคูณด้าน ก็คือแปดคูณแปดได้ หกสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ซี เอ็ม กำลังสองหรือว่าตารางเซนติเมตร นะครับ นักเรียนอย่าเขียนภาษาไทยผสมอังกฤษนะครับ เขียนเอาให้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตารางเซนติเมตรนะ โอเคไหม อันนี้ทุกคนรู้หมดเหมือนกันหมดนะ ทีนี้ครูจะให้ความรู้เพิ่ม นะครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวครูจะ classify ให้ดูอย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมติครูมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันจะมี property หรือสมบัติอะไรบางอย่าง คืออะไรรู้ไหมนักเรียน เส้นที่ลากจากปลายด้านหนึ่งมาปลายด้านหนึ่งมา เส้นที่ลากจากปลายด้านหนึ่งมาปลาย เส้นนี้เนี่ยเราเรียกว่าเส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมเนี่ยมันจะตัดกันเป็นมุมฉาก นะครับ เส้นทะแยงมุมเนี่ยจะตัดกันเป็นมุมฉาก ก็คือตรงนี้ก็เก้าสิบ ตรงนี้ก็เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ เขาเรียกว่าเส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก พูดง่ายๆคือเส้นทะแยงมุมเนี่ยมันตั้งฉากกัน นะครับเลยตัดกันเป็นมุมฉาก นักเรียนครับ สี่เหลี่ยม รูปว่าว มันก็มีความสวยงามอย่างหนึ่งก็คือเส้นทะแยงมุมเนี่ยก็ยังตัดกันเป็นมุมฉาก ฟังให้ดีนะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเส้นนี้ก็คือเส้นทะแยงมุมเส้นที่หนึ่งนี่คือเส้นที่สอง เส้นทะแยงมุมก็ตัดกันเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมอะไรครับ สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน เส้นทะแยงมุมก็ตัดกันเป็นมุมฉาก มันเกิดอะไรขึ้นนักเรียนรู้ไหม มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งก็คือการหาพื้นที่ เพราะฉะนั้นพื้นที่นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมที่เส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ ของเส้นทะแยงมุม ก็หมายถึงว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเส้นทะแยงมุมเส้นที่หนึ่งคูณกับเส้นทะแยงมุมเส้นที่สอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสี่เหลี่ยม ที่ เส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก มีอะไรบ้าง มีสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีอะไรบ้าง มีสี่เหลี่ยมรูปว่าว มีอะไรบ้าง มีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ถ้าเรามี สามเอ้ยสี่เหลี่ยมสามรูปนี้ เราสามารถใช้อีกสูตรหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมได้ แสดงว่าตอนนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้ได้อีกสูตรหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม นะครับนักเรียน นะ ทีนี้ นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูให้ความรู้อีกนิดนึงนะครับว่า เส้นทแยงมุมของมันเนี่ยจะยาวเท่ากันด้วยนะ สมมติว่าถ้าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่เส้นนี้ก็ยาวเท่ากันนะครับในกรณีของสี่เหลี่ยม จัตุรัสเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันนะครับแต่ในกรณีของสี่เหลี่ยม เอ่อรูปว่าวกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเส้นทแยงมุมไม่ได้ยาวเท่ากันนะครับแต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันด้วยนะครับนักเรียนอันนี้นักเรียนโน้ตไว้นะครับในกรณีของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะว่าเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากัน นะครับตัดกันเป็นมุมฉาก นะและบางทีข้อสอบบอกมันจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันอันนี้ก็แบ่งครึ่งอันนี้ก็แบ่งครึ่ง นะครับอันนี้ก็คือ เรามาดูสูตรนะครับ